ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดแชร์คลิปวิดีโอใน TikTok กันค่ะ วิธีการเข้าเว็บไซต์นะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ แล้วคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาสู่เว็บไซต์ KMM-TH กันแล้วนะคะสำหรับใครค่ะที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้ไปได้เลยค่ะ และใครค่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้ค่ะ เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยนะคะกรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมติ๊กข้างล่าง2ช่องนี้ด้วยนะคะ หรือสมัครผ่าน Gmail ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้ค่ะ แล้วก็สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะคะ เนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้ว เราก็จะขออนุญาตกลับออกไปค่ะ แล้วคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ และนี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราก็จะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะ วันนี้ก็จะอยู่กับ TikTok ค่ะ แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะเลื่อนลงมานะคะ แล้วก็เลือกเป็นเพิ่มแชร์ค่ะ บริการตรงนี้ค่ะ ก็สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้นะคะ ที่เราต้องการได้เลยนะ ก็ลองอ่านดูได้เลยนะคะ ความเร็วกับเรทราคาก็จะแตกต่างกันออกไปเนาะ หรือว่าจะเลือกตามเราเป็นอันแรกตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาค่ะ ตรงลิงก์ตรงนี้ค่ะ เราก็จะไปที่หน้า TikTok ของเรา เปิดคลิปวิดีโอของเราขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็กดคัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้ค่ะนำมาใส่แท็บเลย แล้วก็ใส่ปริมาณนะคะ วันนี้ก็จะเพิ่ม 500 แชร์ค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นเวลา แล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมดเนาะ 500 แชร์นะคะ เพิ่งอยู่ที่ 3 บาทกว่าๆเองนะ ก็ถูกมากๆเลยนะคะ แล้วกดสั่งซื้อตรงนี้เลยค่ะ เมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้นะคะ ก็แสดงว่าทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติมหรือว่าจำนวนเงินไม่พอค่ะสำหรับผู้เข้ามาใช้บริการใหม่เนาะก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยนะคะ มาที่เมนูเติมเงินตรงนี้ค่ะ ช่องทางการเติมเงินค่ะจะมีทั้งหมด 5 ช่องทางตรงนี้ด้วยกันนะคะ ช่องทางแรกค่ะจะเป็นการสแกน QR code ทุกธนาคารค่ะ ก็เติมขั้นต่ำ1บาทนะคะสูงสุดไม่เกิน 100,000 บาทต่อครั้งเมื่อเติม 1,000 บาทขึ้นไปก็รับโบนัสเพิ่มอีก 2% ด้วยค่ะเราก็มาใส่จำนวนเงินตรงนี้นะคะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้เลยค่ะ ก็สามารถบันทึกรูปไปนะคะ แล้วก็สแกนจ่ายกันได้เลยค่ะ ช่องทางต่อไปค่ะก็จะเป็นแอปอั่งเปา Wallet นะคะ ก็สามารถดำเนินการในแอปอั่งเปา Wallet เสร็จสิ้นได้เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะก็นำลิงก์นะจากแอปอั่งเปา Wallet นะคะ มาใส่ข้างใต้ตรงนี้ แล้วก็กดยืนยันด้านล่างตรงนี้ค่ะ อันต่อไปค่ะก็จะเป็นชิลเพย์นะคะ เราก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะ แล้วก็มาเลือกวิธีการจ่ายของเราได้เลยนะคะ อยากสแกนจ่ายหรือผ่าน True Money Wallet หรือแอปธนาคารต่างๆ ก็มีตามนี้ให้เลือกค่ะ แล้วก็มีตู้บุญเติมด้วยนะคะ อันต่อไปค่ะก็จะเป็นคริปโตค่ะ เป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะ แล้วก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็ดำเนินการตามไปได้เลยค่ะ ส่วนอันสุดท้ายค่ะก็จะเป็น True Money Wallet ค่ะ เราก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นค่าธรรมเนียม แล้วก็ยอดรวมทั้งหมดเนาะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้นะคะ ส่วนขวามือตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะคะ ไปดูเมนูต่อไปค่ะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ เลขข้างหน้าตรงนี้ค่ะก็จะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะคะแล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดค่ะที่เราทำการสั่งซื้อไปเนาะทางด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นสถานะนะคะออเดอร์ของเราค่ะที่ทำการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้เนาะก็กำลังดำเนินการอยู่นั่นเองนะสำหรับใครที่เข้ามาใช้งานก็อาจจะมีปัญหาเนาะเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไงนะคะก็สามารถติดต่อแอดมินได้ทางตัวช่วยเหลือตรงนี้เลยค่ะเราก็จะมาเลือกคำสั่งซื้อตรงนี้นะคะแล้วก็ใส่เลขรหัสออเดอร์ข้างหน้าเมื่อกี้ลงไปพบปัญหาอะไรเนาะแล้วก็ใส่ข้อความนะคะหรือต้องการใส่รูปภาพนะก็สามารถคีย์แท็กไฟล์ตรงนี้ค่ะแล้วก็นำรูปภาพเข้ามาได้เลยนะคะแล้วกดส่งตัวตรงนี้นะเมนูต่อไปค่ะจะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะแล้วก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้ค่ะแล้วก็ส่งให้เพื่อนของเราไปได้เลยนะคะหากเพื่อนของเราสนใจเราก็ได้คลิกเข้ามาใช้บริการเนาะเราก็จะรับอัตราคอมมิชชั่นอีก 5% ด้วยนะคะค่ะเราก็จะกลับไปดูที่TikTok ของเรากันเนาะไปดูยอดแชร์ของเรากันนะคะ ก็คลิปวิดีโอวันนี้นะคะยอดแชร์อยู่ข้างล่างตรงนี้เนาะก็มีอยู่7ครั้งนะคะเดี๋ยวเราก็จะขออนุญาตรีหน้าจอก่อนนะ ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะยอดแชร์ของเราจากเดิมมีแค่7ครั้งเองนะคะแต่ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น618ครั้งกันแล้วนะก็ถือว่าดำเนินการไวมากๆเลยเนาะแทบจะไม่ต้องรออะไรกันมากเลยนะคะสั่งซื้อไปเมื่อกี้ยังไม่ถึง5นาทีเลยนะเขาก็ขึ้นยอดมาให้เราแล้วนะคะแต่เมื่อกี้เราเพิ่มไป500เนาะแต่ขึ้นมาเป็น600กว่าเลยก็ไม่ต้องตกใจไปนะคะทางเว็บไซต์เขาก็ใจดีค่ะเขาก็ชอบแถมยอดให้เราอยู่เรื่อยๆเลยนะก็ลองเข้ามาใช้บริการกันดูได้นะคะและทั้งหมดนี้นะก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ KMM-TH ค่ะเป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยนะคะก็ลองเข้ามาใช้งานลองเข้ามาศึกษากันดูได้ค่ะสำหรับวันนี้ใครสนใจเราได้แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วนะคะก็สามารถคลิกเข้ามาใช้บริการกันได้เลยค่ะหากวันนี้ผิดประการใดไปเนาะก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ